สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวรัตน์พาพี่น้องมา ลงทงมื้อนี้สิ มาลุยหาขุดปูค่ะพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศจาก เฮาพาไปเล่นขี้ตมซุมื้อซุมื้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิไปอั่น ไปหาขุดปูค่ะ มื้อนี้สิบ่พาลุยขี้ตม มากับน้องนัทเท้า เท้าขอรอศิลาลาดน้องนัทสวัสดีครับ คุณ มาต้นมาก่อนมาเป็นครอบครัวเลยพี่น้อง บัดดีก็มาดุกดิก อ้าวบ้าต้นบ้าก่อนสวัสดีค่ะคุณมาเป็นครอบครัวเลยพี่น้องคุณยาย
ค่ะ
วันนี้น้องอันดาไปโรงเรียนกันเลย พากันมา ไปค่ะพี่น้องไปรุ่นน้ำกันค่ะเฮาสีหมานบ่มื้อนี้หาปู ผู้แหลกแหกหมานค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวให้คุณยายเราขุดค่ะ
อุ้ยคือหูน้อยแท้
หูหน่อย
นี่ล่ะ
ก็แน่เบิ่งเป็นตาเห็นโตมัน นั่นบ่ ถึงแล้วเนาะแม่ นั่นโอ้ยปูน้อยพี่น้อง ปูน้อยหนีบมือ
มันก็สมหูมันนั่นล่ะหูน้อย
ปูน้อยน้อย
หูนี่จ้ะ
อือเสีย
โอ้หูนี่หูน้อยค่ะบ่หลงหอดนิ้วมือ มา
อ่า
ได้แล้ว
แล้วพี่น้องโอ้ดินแข็งรู้แม่ ตรงนั้นเลยพี่น้อง
ดินแข็งค่ะแข็งแน่
ว่ามันสิมีง่ายกบ นี่พี่น้อง โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าหูใหญ่อยู่ปกติหากันได้แต่เห็นแต่หูน้อยๆพี่น้อง มาลุ้นกับคุณยายค่ะเออแค่แน่ตรงนี้อันดินว่าแข็ง ยางอันเปลี่ยนโซนมาเลยพี่น้อง บางหันนั้นคนไปสองสามหู ตกโป่งเราไป เฮ้อว่าซั่นผู้ชายฮื้อนี่คือสิพอแล้วเด้อพี่น้อง คันว่าฮื้อนี่
เอออยู่แต่ว่าบ่มีตัว
อ้าวสร้างว่า เฮ้อบ่มีโต
อืม
พอบ่
อืม
นั่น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 หาว่า
อืม อืม
นั่น โอ้ยปูตัวเมียค่ะพี่น้องพ่ออยู่ นุ่นเปิดหาหูปูค่ะพี่น้อง หูปูก็หายากยาก นี่ ผักแกนขมน้ำพี่น้องนี่ กำลังขึ้นอ่อนๆแต่ซ้ำนี่ก็น่าสิอัน น่าสิเก็บได้อยู่พี่น้องเดี๋ยวอัน ขุดปูกัน เดี๋ยวสิพาคุณยายมาเลาะเบิ่ง ทางคุณก็มีพี่น้องเพิ่นมาหาคือกันค่ะพี่น้อง ย่างหาขุดปูย่างไปพ้อเพิ่นถามเพิ่นอัน ได้ปูก็เอาได้หอยก็เอาเพิ่นว่าแต่ว่าก็หายากหูหายาก ไปค่ะไปลุ้นนำกันค่ะ คุณยายเราเปิดหาทั้งคุณ ไปค่ะพี่น้องไปลุ้นนำคุณยายค่ะ นี่ก็เปิดหา เปิดหาหูกัน หูปูหายากค่ะพี่น้องเอ้ย มีรูอยู่ใช่ไหมคะคุณยาย
ยังไม่เจอเลยค่ะ
ยังไม่เจอค่ะ คุณยายเห็นยังบัดนี้
คุณยายหาหูปู
อ๋อ นึกว่ามันขัวบักหอย
ขัวหอยกับขัวแต่ว่ามันบ่มี
อืมเมื่อกี้พ่อเพิ่นว่าได้ปูก็เอาได้หอยก็เอาเพิ่นว่า
หาปูบ่มี
อืมหายาก เคลียร์หาจนแปลนหมดแล้วพี่น้องมีอั่นพี่น้องเพิ่นมาหาก่อนเพิ่นก็อั่นเคลียร์คือกันเฮามาเฮาก็เคลียร์ไปอีก <laughs> เคลียร์กลับไปกลับมาอยู่หั่น ว่ามันตากเฟียงให้เพิ่น
มาหาปีนเฟี้ยงตากให้เพิ่นติ
<laughs> คือจังหายากแต่หูปูก็ได้ โอ้คุณยายว่าดินแก่นบ่โอ้ยหายากคักพี่น้องเบิ่งหาพ้อแล้วหูหนึ่งนี่สิแม่นหูปูบ่ก็แม่นอยู่แม่นบ่แม่
ปูนแหละแต่ว่ามันเป็นตัวเล็ก
อืมแต่ว่าแนมเบิ่งเป็นตาได้อีหลีอืมจังตกโผงมันตกโผงเหรออืมไม่นั่นใหม่
ไม่ก็จะคิด
นี่แม่คือว่าใหม่หน่อยๆนะอืมอืมมันน้อยๆนะถึงไม้กายสิทธิ์อีกแล้วพี่น้องไม้กายสิทธิ์คุณยายโอ้เรียบร้อยเลยคุณยายจ๋าอันสิแง่จนว่าปานนั้นโอ้หลุดอยู่เด้อปึ๊บศอกหนึ่ง <laughs> อีกศอกหนึ่งพี่น้องแต่ว่าดินบ่แข็งมันว่าแม่
บางคนเด่นก็มี
อืมคนพอกบแค่แน่คุณยายว่า
เอามันเล็กเนาะ
<laughs> กดเลือกๆพอตกโผงพอกบแน่นอนสนอกดินผสมหินอีกต่างหากโอ้เห็นแต่ขี้ดินแดดลงดิดๆปะนึง
โอ้
อืมตกโผงแล้วตัวไหนโผงแล้วโผงแล้วอ้าวไม้กายสิทธิ์ก็มาบ่คือคือจะมีกบแท้มันเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นยังไงล่ะ
มันจะฟอปูว่านั่นมันฟอกบคือจังโผงง่ายๆอืมอีหลีเด้น่ะพูดอ่ะโผงปูหยังก็จะโผงง่ายแท้อืมรถก็จะมันแล่นคักแล่นแหน่พี่น้องเอ้ยอันนี้อยู่อั่นไกลถนนแหน่อยู่แต่ก็ได้ยินเสียงมันเป็นยังไงบ้างคือโผงง่ายแท้ ไม้กายสิทธิ์ก็มารอบที่สาม
มันสิมีปูบ่ล่ะ มันคือแง่บ่ถือปู
อืม มันขี้ดินก็ลงไปหมดตัวแม่น คือส่งมิดๆเนาะบัดนี้
อ้อ
คือบ่เจาะบ่แจะแน่คุณยายก็บ่อืดเด้พี่น้อง
คือจั่งใดล่ะ
<laughs> พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าถ้าจอบคุณยายอือกันคุณยายอือแสดงว่าได้แน่นอนจับปลาอันนี้ อันนี้ขุดปูค่ะพี่น้อง ขุดปูคุณยายก็บ่อือคือกันค่ะ พอบ่คะ
อื้อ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 
อู้อันนี้อึแล้วพี่น้องอึแล้วอึแล้วอึแล้ว
อื้อ
อึแล้วใส่ล่ะใส่โตเบิ่ง โยนมาผีเลยคุณยายโยนออกมาเลย
อืม
อ้าพี่น้องเบิ่งนี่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 ใต้งบงงบงอยู่ใส่ล่ะ พุ่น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  ตัวใหญ่อยู่ค่ะ นั่นมึงจับเบิ่ง งาม
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมีย
โอ้โห
อืม
ทำไมมันลึกจัง โอ้ยบ่รู้บ่รู้
อืม
เอา
คุณยายเราถึงแล้วค่ะพี่น้อง
คนหลาย ลองเปียกลองเตียนเบิ่นล่ะล่ะ
โอ้ยเพิ่ง
นั่น
โอ้ยตาลูกตัวปูมินิพี่น้อง ถมขึ้น ถมไว้เพิ่นนะพี่น้อง พี่น้องหู้หนึ่ง หู้ใหญ่ๆเลยมาหลุนน้ำคุณยายค่ะว่าสิได้ตัวใหญ่บ่ค่ะ พี่น้องมีสองหู้สองสามหม่องนี้ มาค่ะมาหลุนน้ำคุณยาย ว่าคุณยายอยู่ตลาดหาว่า ต้องหาใหม่กายสิทธิ์บ่นี่ โอ้มันตกโป่งหรอบ่ เอาอีดีนั่นเด็ก ใช่ไหมคะคุณยายเบิ้งนั่นเห็นโตแล้วค่ะโอ้ก็ตื่นแท้ โอ้ยนั่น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 
อืม
นั่นค่ะพี่น้องอ้าว
อ้าว
เอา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 โอ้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  มาดูกันตัวผู้หรือตัวเมีย อึ๊บ ตัวเมียค่ะนี่ ตัวงามๆค่ะพี่น้อง มาค่ะอีกหูที่สองมาหลุดน้ำคุณย่าอีกค่ะ คือหูใหญ่แต่น้อบัดนี้ พวดหู มันตกพงหรอบ่นะ เออพูดอ่ะโอ้ยก็พงไง <laughs> นั่นมึงว่ามึงเนี่ยมันคือจังหลังฟูเถอะแม่ค่อยๆ ปึ๊บ ฟ้าโอ้ยผุดต่อฟ้าฟ้าหยุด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 เห็นแล้วเขาพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นั่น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  เดี๋ยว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 มันสิหนีมือเขาบ่น้อ อืมพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว้ายตัวบักใหญ่หนึ่งโอ้โอ้ลูกข่อยลูกข่อยลูกข่อย มีจิ้งหรีดเต็มเลย
ตัวผู้นะแม่
พวก
อู้ตัวเมีย
ตัวเมียอู้ตัวบักใหญ่หนึ่งว่ะ
โอ้
ตื่นอยู่ ผมน้ำค่ะคุณยาย ผมให้เพิ่นน้ำแม่เพิ่นสิย่างมาตกดาเอาล่ะ <laughs> ยายเรากลถึงแล้วพี่น้อง โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ตัวปู
เหรียญปู พี่น้อง คุณยายเรานั่งพับเพียบเรียบร้อยเคลียร์หารูปปูแล้ว ค่ะ ไปค่ะไปรุ่นน้ำคุณยายค่ะ พักเบรกค่ะพี่น้อง เมื่อยแล้วสิแสนแดดแล้วคุณยายว่า <laughs> แดดก็ฮ้อนแห้งค่ะพี่น้อง หูปูก็หาบ่เห็น พักก่อนพักก่อน เอ้อบ่น่าเชื่อว่าปูสิหายากปานนี้ พุ่นค่ะพี่น้องสามหนุ่ม กับอีกหนึ่งตัว บ่ต้นบ่กรกับน้องนัดค่ะพี่น้อง แยกกันหาค่ะพี่น้องนั่นเบิ่งเพิ่นพ่อบ่บุ มาถ้ามาเบิ่งน้ำกันกับพี่น้องเพิ่นสิอั่น ผู้ใดสิได้หลายตัวกว่ากันมื้อนี้หาปูนี่ยอมแพ้เลยพี่น้องเอ้ย น่าสิพ้อฮู้แล้วนั่น เอ้ย หายากคัก มาแล้วพี่น้องมาแล้วมึงมึงเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีรูเลย
<laughs> ไม่มีรูเลยพนาเว้าตนว่าพี่น้องเอ้ย
โอ้หาบอกยากเงิน
เออ
คนหน้าเขาบอกคนของข้างเขาเนี่ย
ไปค่ะพี่น้องนี่เห็นมาพัก พักเบรกกินน้ำก่อนนี่แยกย้ายกันไปค่ะพี่น้องสามหนุ่มเพิ่นก็สิไปทางพุ่น เดี๋ยวสาวรัดกับคุณยายก็สิอั่นไปแวะหาเก็บอัน ผักแก่นส้มแก่นขมแม่แล้วว่ามันอาจจะมีปนกันไปค่ะสิพาไปเบิ่งค่ะ แล้วก็จั่งสิอั่นพากันกลับบ้าน ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาระสิไปอั่นเก็บผักหมผักหมผักแก้นส้มกับแม่
แกงขมแกงส้ม
แก้นขมแก้นส้มคุณยายว่า
ได้ปูแล้วก็ไปเก็บผักละบาด
ปูก็น่าสิอั่นได้ซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยวเก็บผักแล้วก็เฮาก็สิอั่นพากันกลับบ้านแล้วค่ะนี่ค่ะพี่น้องมาอั่นมันอยู่น้ำอั่นน้ำไหนาแต่ว่ากระต้นบ่ใหญ่ดอกค่ะพี่น้องคุณยายเราสิอั่นให้คุณยายเราเก็บแม่แก่นส้มแก่นส้มกับแก่นขมมันแตกต่างจังได
คนละอย่างแกงส้มมันสิออกส้มๆแกงขมก็สิขมอำลำ
บ่แม่นหมายถึงว่าสีมันแม่นี่
สีมันก็นี่มันต่างกันอยู่แกงส้มแกงขมสิเป็นใบแดงๆ
เพราะ อ๋อเพราะว่าแนมเห็นนี่พี่น้องสิมีอันอืมนี่ค่ะอันนี้ก็สิใบแดงๆน่ะสิเป็นแก่นขมแม่นบ่แม่
อืม
แก่นขมสีแดงๆบ่
อืม
อ๋อก้านมันสีสีส้มๆแม่นบ่
อืม
อ๋อนี่นี่นี่พี่น้องนี่แก่นส้มอันนี้แก่นส้มพี่น้องแม่แล้วว่าลองเด้อโอ้หน่อยแห้งนี่อันนี้แก่นส้มเดี๋ยวให้คุณย่าเราเก็บค่ะเรามีเสียมอันนี้ปนกันเลยบ่แม่แก่นขมแก่นส้ม
ปนกันเลย
อือกินได้คือกัน
ได้คือกัน
ผักตามทุ่งนาหาเก็บกินได้ค่ะพี่น้องกอใหญ่ๆอยู่เด้อละแม่นะหัวก็ขึ้นถ้ามันขึ้นใหญ่กว่านี้มันสิเป็นจั่งได
มันแกงกินบ่แซ่บ
อ๋ออืม
อืมผักแกงขม
อ๋อผักแก่นขมเดี๋ยวใช้ใช้นี่บ่
อืม อืม
พี่น้องแก่นขมคุณยายว่าอันนี้คือแก่นขมแก่นขมนี่มันสีสี
อืม
สีม่วงม่วงก้านสีม่วงม่วงอ๋อนี่นี่นี่ต้องเบิ่งจังซี่เนาะสังเกตแก่นขมเป็นสีม่วงม่วงแต่เบิ่งแก่นส้มเบิ่งพี่น้อง
อืม เดี๋ยวอืม
แก่นส้มบ่เนี่ย เก็บไว้
อืม
นี่ อันนี้ผักแกนส้มค่ะพี่น้องนี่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 ก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะอันนี้ผักแกนส้มเพิ่นนะแกนส้มมันสิเป็นมันสิขีอันเขียวๆมันจะเขียว เดี๋ยวอ่อนๆนะ นี่แกนขมอืม แกนขมแกน
อืมแกงส้ม
อ๋อแกนส้มนี่พี่น้อง สีบ่คือกัน แต่ว่าก็กินได้คือกัน มีจังหลายนี่ พวกควายงัวมันกินบ่แม่ ผักจั่งซี้
กิน
อ๋อ
อืม
คนกินได้งัวควายกินได้พี่น้อง
ใจ อืม
อ๋อ นี่นะ
อืม
นี่นะอันนี้ก็หัวอ๋อนะ
อันนี้แกงขมอันนั้นก็แกงขมอืม
อ๋อ
มันบ่คือกันมันคนละอย่าง เห็นบ่ อืม
งามค่ะ ล้างจั่งใดล่ะกินได้ทั้งหากเลยเหรอ
กินได้เลย
อืม อันนี้อัน ท่านผู้ชมก็สิว่าเป็นหยังสาวรัตน์คือถามบ่เคยกินค่ะพี่น้อง คุณแม่เลากินอยู่แต่ว่าสาวรัตน์บ่เคยกินผักอันพวกนี้ รู้แต่ว่าอัน รู้แต่ว่าเพิ่นกินได้ โดยส่วนตัวเองก็บ่ทันบ่เคยกิน ไปค่ะพี่น้องนี่อัน หลังจากที่เราเก็บผักขุดปูเก็บผักกันมาเรียบร้อยไหนดูสิคะคุณยาย นี่อัน โอ้ใส่น้อบัดนี้ปู ยอมแพ้เลยพี่น้องเอ้ยขุดปูมื้อนี้ อืม อืม นี่ได้ปู แล้วก็ได้ผักแก่นส้มแก่นขมนำค่ะพี่น้องนี่
กินกับป่น
หา กินกับป่นหาผักยากหาบ่แม่นหาผักยากหาปูยาก
ปูหายากหาหูก็บ่ค่อยมีเลยพี่น้อง
โอ้หาบ่ฮู้ก็บ่พ้อพี่น้องเอ้ย บ่น่าเชื่อว่าสิหายากปานนี้เนาะหาขุดปูก็ได้ ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้คุณแม่กับสาวรัตน์ นะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย
ค่ะ
ไปค่ะเฮา น้ำแผลเลยขุดปูมื้อนี้ แดดก็ร้อน ไปย่างลงไปทางพุ่นพุ่นบ่าวต้นบ่าวกอนเพิ่นย่างไปพุ่นแล้วพี่น้องพุ่น
โอ้ยมันใหญ่ก็สิโดดลงไปแล้วมันใหญ่
โอ้คะน้าก็ย่างสูง
ลงบ่ได้เด้อคันแค่หัว
<laughs> ไปค่ะพี่น้องเฮา <laughs> แม่เราตลอด <laughs> สไลเดอร์แล้วแม่ <laughs> เอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องแดดก็แดด บ่น่าเชื่อว่าสิหายากอีหลี สามหนุ่มเพิ่นไปข้างหน้าเราเหรอ